ชาว RO ใครสนใจจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับ ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็สะดวกปลอดภัยใช้เพียง UID เท่านั้น เงินเข้าภายใน 24 ชั่วโมง เติมไวทันใจแน่นอนครับผม แนะนำก็สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ไปดูกันได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวเซนเซย่า เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีชาว ROMC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา test กันต่อมาวิจัยกันต่อกับ ROM นะครับคลาสสิกเพราะว่าช่วงนี้เขาก็เอาแฟชั่นมากันเยอะแยะมากมายเนาะเหมือนรีบหาเงินนะครับ รีบกอบโกยแล้วก็จะรีบไปไหนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับ ROMEL นะครับ Eternal Love ภาค 2 ก็มีข่าวคราวมาแล้วน่าเล่นมากก็ไว้ค่อยว่ากันผมว่าอีกสักพักหนึ่งอะไม่น่าจะเร็วๆนี้นะครับ แต่ก็อยู่กับคลาสสิกกันไปก่อนนะ ชาวคลาสสิกทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องของการวิจัยกันต่อนะครับสำหรับแฟชั่นใหม่นะ ช่วงนี้แม่งเอาแฟชั่นมาเยอะชิบหายนะทำให้เราต้องเสียตังค์กันมากมายนะทุกคนใครที่ยังไม่พร้อมก็อย่าลืมขายไตอะไรอย่างนี้กันนะครับ ก็ <laughs> เอาเดี๋ยวพอประมาณนะ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมา test ส่วนหลังก่อนนะครับ เพราะว่าแฟชั่นส่วนใหม่เนี่ยเยอะมากนะครับ เท่าที่จัดมาก็ต้องเหมาตู้นะ ใครที่จะเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะใครที่จะเล่น End Game แล้วก็ต้องการดันจริงๆ ก็ควรจะเหมาตู้ เพราะว่ามันต้องฝากสมุดได้เยอะนะครับ ATK ได้เยอะพอสมควรเลย ส่วนใครที่เล่นแบบจะเอาแค่ใช้งานนะครับ ว่าไหนแรงสุดก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ test สำหรับสาย AA สาย Auto Attack สาย cri ให้ดูนะครับ ว่าหลังอันที่เป็นหลังใหม่เนี่ยเราจะใช้อันไหนกันดีนะครับ ก็วันนี้มีผู้ท้าชิงอยู่ 3 อันนะครับ อันแรกก็คือ Nebullian Star ก็คือดาบซามูไรอันใหม่ ที่กูยังใช้ไม่ถึงเดือน 2 เดือนเองนะครับ อันใหม่ก็มาอีกแล้วนะทุกคน อันนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าได้เพน5%แล้วก็มีโอกาส 15%นะครับที่เราจะได้พลังโจมตีเพิ่ม 200 นะครับ ATK บวก 200 แล้วก็มีโอกาสออกซามูไรมาสับอีก 1 ครั้งนะครับ โอกาสออกอันนี้น้อยมาก แต่ว่าโอกาสได้ถึง 15%ในการรับ Attack 200 นะครับ อันนี้คือดาบซามูไรคู่แข่งตัวที่ 1 นะครับคู่แข่งตัวที่ 2 นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ หลังแมวบัตซักเกอร์นะครับ แมวเหมียวนะ เหมียวน้อยนะครับเหมียวน้อยออกจากโรงนะครับ ตัวนี้น่ารักมากนะ ก็จะเพิ่มตีเร็ว 5% Attack บวก 5%แล้วก็ถ้าเกิดเราตีบวก 6 นะครับ มันก็จะได้ Attack Speed บวก 5%แล้วก็ ATK บวก 5%เลย ซึ่งกูจะตีติดบวก 6 ไหมเนี่ยไม่รู้นะครับ เดี๋ยวบวกเลยแล้วกันนะ จะได้ดูกัน แต่ถ้าไม่ติดก็ช่างมันแล้วกันนะทุกคน ถ้าไม่ติดก็ถือว่าได้เท่าไหนเท่านั้นนะครับ เพราะผมยังไม่ซื้อเพิ่ม เอ้ย โอเค โชคดีครับ มีให้ test ละบวก 6 มา เดี๋ยว test บวก 6 ให้ดูตอนแรกผมนึกว่ามันจะแดงซะแล้วนะครับ เพราะว่าเราตีบวกไม่เคยเกินบวก 4 แดงนะ ส่วนใหญ่นะ มาทีนี้คู่แข่งอันที่ 3 นะครับ ก็คือจะเป็นกองสายฟ้านะครับ กองเอเนล กองเอเนลนั่นเอง อันนี้คือเท่มากนะ เท่จริง อันนี้ผมว่าเท่นะ เป็นกองเอเนลนั่นเองนะครับ เอ้ย ผมน่าจะเอานี้มาใส่ว่ะนะ อันเนี้ยจะเพิ่ม Physical Damage 5% และอันนี้ก็คือจริงๆเนี่ยสายเวทก็ใส่ได้นะ สายเวท damage เวททั้งหลายก็เล่นอันนี้ได้นะครับ เพิ่ม damage เวทอีก 5%ด้วย และอย่างหนึ่งคือบวก stat 2 และก็คือมันจะมีโอกาส 10%นะครับ ที่เราจะได้ buff สายฟ้า buff Encourage นะครับ ซึ่งมัน buff ทั้งตี้ด้วยนะ อันนี้คือ buff ทั้งตี้ด้วยนะ เวลาตีธรรมดา แต่ต้องย้ำว่าเวลาตีธรรมดานะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวหลายคนอาจจะใช้ผิด คือถ้าเอาวิโกสหรืออะไรไปเล่นที่มันไม่ได้กดตี auto attack ที่มันต้องกด skill นะครับ ตรงเนี้ยจะไม่ติดนะครับ ย้ำก่อนว่าตรงนี้จะไม่ติดนะครับ สายปล่อย skill อย่าใช้ผิดกัน ไม่ใช่ว่าเห็นเอ้ยมันจะเพิ่ม magic damage ตั้ง 5% 8% stack 8 ครั้งเนี่ยได้ตั้ง 8%นะ แต่ว่ามันเฉพาะ auto attack เพราะฉะนั้นก็เสก AA วิ AA นะครับ สาย Knight สาย Assassin สาย Sniper ที่เป็น AA ทั้งหลายใส่ได้ เพราะว่าถ้าติดเต็ม max เลยเนี่ย มันก็จะได้อีก 8%ไปทั้งหมดเป็น 15%นะครับ ทั้งกายภาพแล้วก็เวทเลย คือถ้า Knight ใส่นี้น่าจะดีนะ เพราะว่า Knight มันต้องใช้ Magic Damage ด้วยใช่ปะถ้าจะไม่ผิดนะ Magic Attack อะเออ นะครับ ก็มาเดี๋ยวเรามา test ด้วยกันนะครับว่าไหนจะดีสุด ซึ่งทุกคนจะเห็นนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีโอกาสติดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นอันเหมียว อันเหมียวเนี่ยคงที่ อันเหมียวคือไม่ต้องเปอร์เซ็นต์แรงสิ้นมันบวกเลย Attack 5%บวกอีก 5%เป็น 10%เพราะตอนนี้ผมบวก6แล้วนะ คือแปลว่าไอเหมียวเนี่ยบวก Attack 10%นะครับ แล้วก็บวก Attack Speed อีก 10%คือไอปีกแดงเนี่ยตัดทิ้งได้แล้วนะ ปีกแดงผม test ไปครั้งที่แล้วนะครับสำหรับปีกแดงดาบซามูไร ผลคือดาบซามูไรมันดีสุด เพราะฉะนั้นตอนนี้ปีกแดงถูกเขี่ยทิ้งเรียบร้อยในการแข่งขันประดับหลังนะครับ ตอนนี้ประดับหลังคู่แข่งใหม่ก็คือจะเป็นน้องเหมียวกับไอกองทอไอกองสายฟ้านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ส่วนไอ้ดาบเนี่ยมันมีโอกาสแค่ 15%ติด buff อันนี้แล้วก็อันนี้น้อยมากในการออก ส่วนกองนะครับมันก็โอกาสแค่ 10%เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้อง test นานหน่อยให้มันออก buff เพราะว่าถ้ามันไม่ออกเนี่ยมันจะเบา เอาสัก1นาทีนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา test กันก็คือนี่เลยนะครับทุกท่าน เหมียวบวก6นี่นะ เราจะต้อง test กันประมาณ 1 นาทีมิฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว buff ไม่ออกแล้วมันไม่ติดนะครับ buff ไม่ออกมันจะไม่ติด แล้วก็จริงๆเนี่ยเราจะต้องกินอาหารตีเร็วด้วยให้มันตีเร็วๆตีฮิตเยอะๆยิ่งฮิตเยอะๆยิ่ง auto attack เยอะๆโอกาสติด buff มันจะยิ่งเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะเราจะ buff priest buff AA buff AB ปกตินะครับ แล้วก็ให้มันตีเร็วเข้าไว้แล้วก็อัพอันนี้เข้าไปนะครับทุกท่าน มาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ ทุกคนไปลุยกันเลย มาครับก็เดี๋ยวตอนที่เราจะ test นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเอาของอันที่มันแกว่งออกนะคือหลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมผมไม่ใส่สุดไปเลยเพราะว่าตอนยิงจริงมันก็ต้องเน้นสุดอยู่แล้วก็คือจริงผมจะบอกย้ำในอย่างหนึ่งอีกรอบนึงนะครับว่าเราจะ test เพื่อเห็นผล damage ขั้นพื้นฐานของชิ้นนั้นๆก่อนว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยไม่ตัดไอ้พวกตัวแปรทั้งหลายที่มันมีโอกาสทำให้ damage แกว่งอย่างเช่นใส่ธนูนะธนูจริงๆมันก็มีโอกาสแกว่งแล้วนะถ้าเราจะไปใส่ไอ้ fairy อีกโอกาสออกแค่ 5% อย่างเงี้ยนะครับเราต้องตัดโอกาสพวกนี้ออกเพื่อให้มันได้ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่พวกนี้เยอะมันจะแกว่งเยอะมากแล้วบางทีมันไม่ติดผลออกมามันจะผิดนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผลในการ test วันนี้ของเราคือต้องการให้เห็นพื้นฐานว่า3อันนี้พื้นๆเลยไม่ต้องใส่อะไรแรงๆเลยอันไหนแรงสุดแล้วพอได้ผลว่าไหนแรงสุดปุ๊บเนี่ยคุณไปใส่ของเต็ม steam เนี่ยมันก็จะยิ่งคูณความแรงเข้าไปอีกดังนั้นก็มันจะได้ผลที่ถูกต้องนั่นเองนะครับมาเราจะถอด fairy ออกนะครับแล้วเราก็ถอดการ์ด Greatest ออกเหมือนเดิมนะเพราะว่า Greatest มีโอกาสออกแค่ 3% เท่านั้น นะครับแล้วเราก็จะ ถอดอะไรอีก ถอดเสื้อนะครับเพราะว่าเสื้อมีโอกาสติด buff โจมตีอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะถอด ธนูไหมจริงๆถอดธนูก็ได้นะเพราะว่าธนูเนี่ย สังเกตนะครับธนูเนี่ย มีโอกาสติด buff ด้วยนะเดี๋ยวขอก่อนตรงไหนวะนี่ ไม่ใช่ ไหนวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคอสคริส ถ้าเกิดเรายิงธนูติดคินะครับมีโอกาสเนี่ยมีโอกาสที่จะ trigger ทำให้ตีไกลแรงขึ้น 10% เป็น 5 วิจริงๆแค่เราใส่ธนูเนี่ยก็มีความแกว่งแล้วนะ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราถอดธนูทิ้งแม่งเลยดีกว่า ใส่แค่นั้นไปเลยเอาจริงถ้าจะตัดทุกอย่างผมว่าถอดทุกอย่างไปเลยก็ได้นะถอดทุกอย่างไปเลยอะใส่แค่อันนี้ไปเลย ใส่แค่นี้ไปเลยเนี่ยมันจะเห็นมากเลยนะเราไม่ต้องถอดแค่บางอย่างนะครับแต่ผมขอลองกับมันยิงได้ปะ มันก็ยิงได้อยู่นะยิงได้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเอางี้ต่อไปนี้เราจะ test กันแบบนี้นะครับถอดทิ้งให้หมด จะได้เห็นแค่ของชิ้นนั้นๆเลยว่ามันเป็นอย่างไรนะพ่อแม่พี่น้อง ไปเดี๋ยวเราจะเอาพีซมา buff ด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไม่เอานี่นะ ไม่ใช้ buff AB ของ sniper นะครับเพราะว่า AB เอ้ยไม่ใช่ Exit Break ของ sniper เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลด Attack Speed แล้วมันอยู่ได้แค่30วิที่ผมจะ test คือผมต้องการ test 60วินะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่ Exit Break อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ Attack Speed เราเท่าไหร่ Attack Speed ของเราอยู่ไหนวะAttack Speed นี่ Attack Speed ของเราตอนนี้อยู่ที่478นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ต้อง AB ก็ได้นะเนี่ย แค่นี้ก็เยอะละ เพราะว่าดังนั้นเดี๋ยวผมจะกินอาหารอันนี้ให้มันเต็ม480นะครับอาหารตีเร็ว1จาน กินอาหารตีเร็ว1จานนะครับมันจะได้เต็ม480ปึ๊บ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  เอาชิบหายแล้วกูให้ออกกินเจริญพร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ให้ myself สิจ้าให้เพชรเพื่อ ให้ myself ครับ ให้ myself โอเค มา เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ attack speed น่าจะเต็มละ นี่นะครับ เต็มละ 480 ดังนั้น ไอ้ buff พีทนี่ไม่ต้องละ เดี๋ยวเรา test กันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ก็คือ no buff piece แล้วก็ max SPD ด้วยนะ 480 นะครับทุกคน อ่ะ เออ นี่นะ max SPD แล้ว 480 นะครับ max แล้ว เพราะว่าผมกินอาหารเข้าไปก็คือ max ละ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ ตามนี้เลยถอดทุกอย่าง เอาแค่ดูพื้นๆ รอบที่ 1 ดาบรอบที่ 1 เตรียมตัวออกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ test DPS 60 วินะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสออกก็ต้องยิงนานๆหน่อย ไปเลย 60 วิรอบแรก หุ่นตอนนี้เราก็คือเป็นหุ่นธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ใส่ธงไม่ได้ใส่ธาตุและธนูก็ไม่ต้องใส่ธาตุอะไรนะครับ อ่ะ 60 วิเดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ไป ไล่ไป ไล่ไป 13 14 หรือว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มไม่แกว่งอ่ะ ถ้ามันไม่แกว่งเดี๋ยวผมจะเอาสัก 30 วิก็ได้นะ เนี่ยเห็นปะดาบออกละ เนี่ยให้ดาบมันออกสักรอบนึงนะครับ มันจะได้ดูว่าเป็นยังไง เนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะจริงๆก็ออกแล้วนะเนี่ย งั้นเอาแค่ 40 วิก็ได้นะครับ จะได้ไม่นานมาก 40 วิก็ได้นะ เออ 40 วิไหม40 วิแล้วกันครับ 40 วิ ติด buff ยัง 60 ก็ได้ เนี่ยติด buff แล้วเห็นปะ increase 45 ไป 201 45 วิได้ 201 45 วิแทนนะ รอบแรกดาบได้ 201 ไปรอบ 2 รอบ 2 ครับ ไปกันต่อ ปึบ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 ซอยไปซอย อันนี้คืออย่างที่เห็นนะครับ ไม่บงไม่ buff เลยเนี่ย อันเนี้ยมันจะมี buff ดาบอะไรเงี้ยนะ เห็นปะนี่ buff ดาบ Attack บวก 200 เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้คือ buff ดาบนะ Attack บวก 200 มันติดละ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะ 40 วิก็เพียงพอ แต่ผมให้ 45 ไปเลยกัน เพราะว่า 45 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ปึบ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 ไปครับ อันยกที่ 2 ยกที่ 2 ของดาบนะครับ ยกที่ 2 ของดาบ 30 วิละ เริ่มตกแล้วครับ เริ่มตกแล้ว เหลือ 190 นะครับ 190 190 เริ่มตก เริ่มตกครับ buff ยังอยู่ buff ติดอีกรอบแล้ว เห็นปะนี่ อันนี้เริ่มตกนะครับ อันนี้น่าจะคีไม่ค่อยแตก 45 183 184 แล้วนั่นนะ184 ต่อไปครับ ยกที่ 3 นะ ยกที่ 3 ไปเลย ยกที่ 3 เดี๋ยวดูว่ารอบนี้คีแตกกันไหม คือค่าคีผมมันน่าจะน้อยด้วยนะ เพราะว่าเราถอดของเยอะมากนะครับ เนี่ย critical เหลือแค่ 70 เท่านั้น crit damage เหลือแค่ 63% เราถอดทุกอย่างนะทุกคน เพื่อให้เราเห็นแค่ damage ของไอ้ดาบนี่เลยนะ เพราะว่าจริงๆแค่ยิงธรรมดาพวก skill พื้นฐานเนี่ย อย่างนัก ranger เองหมามันจะไปกัดไหม มันจะกัดตอนนั้นไหมอะไรเงี้ย ก็มีส่วนในความแกว่งของ damage นะครับ ต่อให้เราถอดสุดยังไงมันก็มีแกว่งอยู่แต่มันก็จะแกว่งน้อยลงนั่นเองนะทุกคน เนี่ยเห็นปะ30 วินะครับ 205 34 35 ดาบออกละ เมื่อกี้ดาบไม่ออกเลย รอบ 2 ดาบไม่ออก ฟึบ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 ดาบไม่ออกเลย หรือเราเอาตัดรอบที่ดาบไม่ออกก็ได้นะเอ้ยไม่เอาเฉลี่ยไปแล้วกัน218 218รอบที่4ครับรอบที่4ไป รอบที่4อันนี้ถือว่าดาบไม่ออกเราก็ต้องรวมนะเพราะว่ามันจะมีความแกว่งอยู่ก็รวมๆไปเถอะถือว่าเป็น damage น้อยนะครับถือว่าเป็น damage ที่มันน้อยที่แบบเวลาคุณยิงแล้วดาบไม่ออกเลยเงี้ยมันก็จะ damage น้อยลง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เปิบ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 ไป40วิ45วิเหมือนเดิม ซอยครับซอย ซอยไปพ่อแม่พี่น้อง27 28 29 30ไปครับ ไปกันไวๆ ปึ๊บ เท่าไหร่เอ่ย41ละ42 43 44 45 204 204มารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายของดาบนะครับเดี๋ยวถัดไปผมจะกอให้มันเร็วขึ้นให้นะทุกคนจะได้ไม่ต้องมารอนานกันเนาะ เดี๋ยวทุกคนรอนานอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะสำหรับดาบรอบสุดท้าย มาครับทุกคนสุดท้ายก็คือ190นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวดาบนะครับดาบก็อยู่ที่ 199.4 นะถัดไปเดี๋ยวเรามาดูกองกันบ้างนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงไปเลยกันเลย มาครับสำหรับกลองนะครับกลองเนี่ยเรามาลุยกันต่อคือกลองนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีโอกาส 10% ที่จะติด buff Encourage และมันจะได้ Attack เพิ่มขึ้น 1% และ stack ได้ 8 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเต็ม stack มันจะได้ทั้งหมด 8% ลบบวก5เป็น 13% นะครับสำหรับกองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงยกที่1เราไปดูพร้อมกันก่อนเดี๋ยวผมค่อยจะกอให้ในยกที่2และที่3แล้วกันนะครับ3 4 5เดี๋ยวผมจะกอให้เร็วๆเหมือนเดิมไปลุย45วิเหมือนเดิมนะครับต้องดูว่า buff มันติดหรือเปล่านะครับไอ้ buff กองเนี่ยนี่ Encourage ติดแล้วครับ ติด1ติด2นะครับติด3ถือว่าติดง่ายอยู่นะ 10% 45% นะติดครบไหมติด4นะครับติด4มันติดได้8 stack ไง ติด5นะครับ จะถึง8ไหมเนี่ยจะถึง8ไหม4ติด6แล้วครับ6ละ เร็วเข้าติด7แล้วครับติด7แล้ว ติด8ครบ8 stack แล้วครบ8 stack นะครับครบ8 stack มันจะ stack ไปเรื่อยๆไหมครับ8ไปเรื่อยๆบวก 8% ตอนเนี้ย เดี๋ยวดูสิให้นะ8ไปเรื่อยๆนะ45ได้เท่าไหร่45 45 DPS ได้เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ194 195เท่านั้น195เท่านั้นมันค่อยๆไต่ด้วยนะ damage มันค่อยๆไต่นะครับเดี๋ยวลองดูกันต่อไปยกที่2ยกที่2ถึง5เดี๋ยวผมจะกอให้เร็วๆนะลุย มาทุกท่านครับ ก็กองนะครับ กองเนี่ยผลออกมาดูค่อนข้างแกว่งอยู่นะ แรกๆมันดูไม่แกว่ง แต่สุดท้ายมันแกว่งนะเนี่ย ดูดิ 200 218 ไอ้รอบที่2เนี่ยผม test พลาดด้วย เดี๋ยวผมจะแก้รอบที่2ให้ เพราะว่ารอบที่2ก่อนที่เราจะยิงเนี่ย เราลืมนะครับ ลืมให้ buff มันหมดจากรอบที่1ก่อน เดี๋ยวผมจะลองรอบที่2ใหม่รอบนึงนะครับ อันนี้ขอ reset รอบที่2รอบนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอบที่2ไป รอบที่2ไปครับ รอบที่2ไป เดี๋ยวมาดูกันนะ คือไอ้ buff ตรงนี้อย่างที่บอกไปนะครับ มันจะค่อยๆไต่ ย้ำว่ามันจะค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้ามันหมดปุ๊บเราก็ต้องไล่เก็บใหม่ตั้งแต่1 stack ที่1ไล่ไปเรื่อยๆ เห็นปะถ้าโอกาสโชคดีมันก็จะเต็มเร็วเนี่ย ตอนนี้10 20 วิเกือบเต็มละเนี่ยเต็มที่ 20 วิเต็มครบ8 stack เมื่อกี้ 30 วิค่อยเต็มก็มีนะครับ มันจะค่อยไล่ไปเรื่อยๆ แล้วพอเต็มปุ๊บเนี่ย มันก็จะแรงขึ้น ทีนี้มันจะได้อย่างหนึ่งคือไอตัว movement speed ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ด้วย อันนี้รอบ2นะเดี๋ยวผมเอารอบอันนี้แทนรอบ2แทน เพราะว่าอันนี้เราไต่ขึ้นมาใหม่ รอบ2อันเก่าผมไม่ได้ไต่มาใหม่ไงนะครับ 42 43 44 45 189อ่ะปึ๊บ เฮ้ย เท่ากันเป๊ะเฉย สังเกตนะครับว่ามันจะแกว่งตอนแรกๆ มันจะต้องค่อยๆไต่นะ แต่ว่าแรงสุดคือ 218 เลย 218 แรงสุดเท่ากันเลยเห็นไหมครับ ระหว่างดาบกับตัวกอง แรงสุดประมาณใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าไอ้กองเนี่ยข้อเสียคือ damage มันจะแกว่งกว่า มันจะเฉลี่ยแล้วมันจะน้อยกว่า เพราะมันต้องค่อยๆไต่จาก1 stack 2 stack 3 stack 4 stack 5 stack ถึง8 stack เพราะฉะนั้นกว่าคุณจะเต็ม8 stack มันใช้เวลาไปประมาณ 20-30 วิแล้วนะครับ ดังนั้นแต่ว่าไอ้ดาบเนี่ยมันไม่ต้องไต่ครับ มันเจาะได้เลยปุ๊บเข้าเลยนะ เราก็บวก Attack 200 เลย ดังนั้นมันก็จะเห็นผลดีกว่านั่นเองนะครับ ณ ตอนนี้นะ ดาบ ถ้าถามผมนะ ดาบดีกว่ากลอง เพราะว่ากองมันจะต้องไต่ stack และใช้เวลานานกว่าจะ build damage เราขึ้นมา ต่อให้คุณยิงไปนานเท่าไหร่อ่ะ พอเต็ม 8 แล้วเนี่ย เมื่อกี้เราเห็นนะ มันเต็ม 8 ตั้งแต่ 20 จังหวะที่ 20 ถึง 45 วิถัดมา มันก็ไม่ได้ทำให้ damage สูงไปมากเท่าไหร่กว่านั้นแล้วนะครับ มันก็คือตัน max สุดก็ได้ 218 เท่านั้น ดังนั้นเนี่ย ส่วนตัวผมนะ ดาบดีกว่ากองนะครับ ตอนนี้กลองตกรอบนะครับ ตอนนี้กลองตกรอบไปเรียบร้อย มาถัดไปคู่แข่งถัดไปเหมียวบวก6กันบ้างนะครับ ทุกคนเหมียวบวก6มาเลยน้องเหมียวน้องเหมียวนี่ เออโชคดีนะตีติดบวก6ให้ไม่งั้นจะ test ไม่ได้นะครับ มาเลยครับอ่ะเหมียวบวก6ยกที่ 1 ซึ่งเหมียวเนี่ยอันเนี้ยสบายไม่มีเปอร์เซ็นต์ใดทั้งสิ้น ไม่มีแกว่งแน่นอน เพราะว่ามันบวกเลย Attack Speed บวก 10%เลย แล้วก็โจมตีบวกอีก 10%เลยนะครับ จริงๆ เหมียวมันจะดีมาก เพราะว่าบางคนนะ ถ้าเป็นสาย snipe อ่ะสาย Ranger บางคนทำ Attack Speed ยังไม่เต็ม การที่คุณได้ speed เพิ่มมาอีก 10%นี่ถือว่าเยอะ อย่างเช่นบางคนใส่คุมสีฟ้า อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ บางคนใส่คุมสีฟ้าของสไนที่เป็นอันเนี้ยบวก attack speed เนี่ย คุณเปลี่ยนทิ้งเป็นเสื้อกล้ามได้เลย เสื้อกล้ามบวก 12 บวก 15 อะไรเงี้ย หรือใส่ไปคุมดันก็ได้ มันได้คุมดันมันก็บวก damage บวก critical damage ละ แล้วก็มาใส่เหมียวแทนเนี่ย อาจจะแรงขึ้น เพราะเหมียวมันบวก attack speed ให้คุณทั้ง 10%นะฮะ attack speed ค่อนข้างสำคัญในการทำ damage ด้วยนะ มาให้เรามาลองดูกันนะครับ ลุย อันนี้คือผมจะ test ให้กรณีที่คนที่เป็น attack speed ตันแล้วนะ attack speed ตันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage มันจะต่ำกว่า 2 อันบนมากแค่ไหน หรือว่ามันอาจจะสูงกว่าก็ได้เดี๋ยวเราดูนะครับ ตอนนี้ก็ล่อไป 220 230 แล้วอะ เดี๋ยวรอดูนะ เผลอๆมันแรงกว่าขึ้นมานี่ช็อกเหมือนกันนะครับ เหมียว คือเหมียวมันได้คือมันได้ attack บวก 10%เลยนะ 5%เนี่ย 5%บวก 5% 10%เลยนะครับ เหมียวอะ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง อ่ะ 30 แล้วเริ่มน้อยละ 32 เห็นไหมมันจะไม่แกว่งหรอก เดี๋ยวดูรอบถัดไปแล้วกันนะ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อยู่ที่การไต่ damage เลยนะครับ แต่นี่คือ test นะ จังหวะที่ attack speed เต็มแล้วนะครับ อย่าลืม 45 189 อ่ะ 190 190 ไป ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ ไป เดี๋ยวรอบที่ 2-5 ผมจะเร่ง speed ให้เหมือนเดิม ลุย มาครับทุกคนก็ผลออกแล้วนะครับสำหรับเหมียวบวก6นะครับเหมียวบวก6เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงแต่ว่าก็ต้องต่ำสุดตามคาดนะ อันนี้คือตามคาดเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะน้อยกว่ากองกับดาบแน่นอนนะครับ ผมว่ายังไงก็ตามคาดแล้วเพราะว่าเหมียวเนี่ยมันแค่บวก ATK 10%เท่านั้น แล้วก็บวกตีเร็วอีก 10%ซึ่งถ้าคุณตีเร็วตันคือ end game เนี่ยทำของไปนะครับ ทุกคนต้อง attack speed ตันอันนี้ไม่ยากทำไม่ยากทำได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว attack มันก็จะได้ผลแค่ attack speed เท่านั้น ก็ดังนั้นมันก็เลย damage จะไม่ได้สู้ไอ้พวกกองกับพวกดาบเท่าไหร่นะครับ ที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นคือสรุปนะครับสรุปวันนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าถามผมนะ ผมแนะนำเป็นตัวดาบ ถึงแม้ว่า damage มันจะเท่ากันกับกองก็ตามกองเนี่ยมันช่วยแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการไต่อันดับนะครับไต่เขาเรียกว่านะไต่ damage ขึ้นไปกว่าจะครบ8 stack นะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยสำหรับตัวดาบใช้ต่อไปนะ ยังใช้ได้อยู่ ทีนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องใครจะกดไหมเหรอ นะครับใครซื้อดาบไม่ทันก็ซื้อกองก็ได้นะครับ ซื้อกองมาใช้ก็ได้ใครที่ซื้อดาบไม่ทัน ส่วนใครที่เป็นสายเสก sup ไม่อยากนำว่ะเพราะว่าเสก sup จริงๆเขาไม่ได้นี้อยู่แล้วเนาะไอกองเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันมี buff ให้เพื่อนนะ buff ทั้งปาร์ตี้เห็นไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องเป็นสาย auto attack นะครับถึงจะ buff ให้เพื่อน จะให้ Knight ใส่ก็ได้นะ Knight อ่ะเออในปาร์ตี้คนมีคนนึงใส่แหละ ให้ Knight ใส่ก็ได้หรือให้ใครใส่ก็ได้มันจะได้ buff นะครับ แต่ว่า damage หลักก็ไปใส่ดาบแทนละกันมันจะได้ไม่แกว่งเยอะแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาไต่มากนะครับเออ ส่วน damage รองก็แนะนำให้ไปใส่ กองแทนนะครับ ทีนี้ใครจะซื้อแนะนำให้ซื้อนะ เพราะมันไม่ได้แพงมากเห็นไหมครับ ปลดเนี่ยเอาไปฝากได้ attack 4นะครับ magic attack อีก 4 รวมถึงกองเองก็เหมือนกันนะครับ ได้ attack 4 attack attack 4นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผู้ชนะของเราก็คือดาบซามูไรเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสาย damage รองซื้อกองมาใส่ได้ เล่นกับเพื่อนเพื่อนจะได้โหดนี่แนะนำเหมือนกันนะ damage รองนะครับที่ไม่ใช่ damage หลักที่เป็นสาย AA ย้ำว่า AA ด้วยนะครับ เพราะว่า buff กองมันจะติดต่อเมื่อเราตี auto attack ตีธรรมดา ไม่ใช่คุณใส่เราไปไล่ skill เนี่ยไม่ติด buff เลยนะครับทุกคน ก็อย่าลืมนะครับ แนะนำให้ทุกคนเล่นให้กับปาร์ตี้ด้วยก็คือใส่ของให้มันดีนะครับ สนับสนุนการในทีม ขอบคุณมากๆที่อย่าลืมจะฝากกดไลค์และติดตามไว้เจอกันตอนในคลิปหน้าครับผมไม่ได้พลาดก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเรามา test กันต่อสำหรับส่วนหัวกันบ้าง หัวกับปากเดี๋ยวมาว่ากัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมสมัครเป็นชาวเกลือกดสมัครที่ใต้คลิปเลยเดี๋ยวเวลาแบกดันนะครับ ชาวเกลือชาวกิวเราจะได้สิทธิพิเศษก่อนเสมอนะครับ ใครสมัครเป็นชาวเกลือก็ขอให้ไม่เกลือสุ่มการ์ดใดๆก็ขอให้ครั้งเดียวติดเลยนะครับ ไม่ต้องการันตี ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ